หลังแท่งที่พี่อัยกดเข้า order buy แน่นอนนะครับกดเข้า order buy แน่นอนครับน้องครับ เป็นแท่ง The Final นะครับ หลังแท่งนี้นะฮะ เดี๋ยวอาจจะ ลงมาถึงเส้นล่างไหมกำลังดูอยู่ มาครับพี่อัยเปิดแท่งก็กดเลยนะครับ ในแท่ง The Final ตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับชัดเจนนะครับ แท่งนี้เป็นแท่งเหมือนแท่ง กระชากราคาแรงเทขายนะครับ ลงมาหาแนวรับนะครับ นี่นะครับ แนวรับนี้นะฮะ นะครับ มีการยืนยันอยู่นะครับ นี่ชัดเจนนะครับ อ่ะดูนะครับว่าดีดขึ้นไปไหมนะครับ The Final ครับ กฎของ The Final นะครับ มีกรอบการวิ่งชัดเจน มีแนวรับแนวต้านชัดเจน แล้วก็ อย่ากลัวแท่งแข็งแรง นะครับ อย่ากลัวแท่งแข็งแรง เข้าให้ถูกแท่ง โอกาสชนะมีสูงนะครับ มาดูกันว่า ดีดขึ้นไปไหมนะครับออเดอร์นี้นะฮะ The Final ครับ เราเชื่อมั่นในเทคนิคเชื่อมั่นในระบบนะครับ พอถึง จังหวะที่จะต้องกดก็ต้องกดนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัว แพ้ชนะก็ว่ากันไปตามเทคนิค ถ้าเทคนิคเราแม่นจริงนะครับ มันจะส่งผลแบบนี้นะครับน้องๆ ลากันที่1ออเดอร์ครับผม สวัสดีครับ